โถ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  สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้ก็มาพ้อกับซองเจ็บกันเด้เช่นเคยนะพี่น้องมื้อนี้พามากินเมนูอย่างนี้ <laughs> พามากินเมนูง่ายๆอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้บ่มีเวลาทำเนาะพี่น้องหาเลิกงานมาก็มาทำเมนูบ้านๆนี่ง่ายเนี่ยหรอพี่น้องเอ้ยเนี่ย เมนูอย่างพี่น้องนี่ อื้อหือ นี่แล้วเอากินง่ายๆแค่เนี้ยพี่น้อง มันกินอย่างยากหรอก โอ้โห น้ำเจิงน้ำนองเลยพี่น้องเอ้ยเนี่ย ทำเมนูง่ายๆสไตล์นะเจี๊ยบคือเก่านะพี่น้องเอ้ยเมนูข้าวปุ้นเสาน้ำปลาร้าเด้อพี่น้องอืม อืมพี่น้อง มาแซ่บๆเหมือนกันเด้อพี่น้องเอ้ย ใส่น้ำปลาร้าไปโอ้หลายละ ต่อไปเขาก็ ใส่พริกผงเนาะพี่น้อง น้ำปลาร้าก็ไปเอาไปต้มให้มันสุกเนาะใส่เครื่องปรุงเครื่องปรุงให้มันหอมพี่น้อง อืม พริกผงเขาก็ตามใจชอบของพี่น้องเอ้ย อยากเผ็ดก็ใส่หลายๆเนาะ อืมอ๋อนะเจี๊ยบอ่ะ โถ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  ลงอีกแล้ว อืม อืม ใส่แบบเผ็ดๆคือเก่าพี่น้องนี่เอาอ่ะ อืม อืมเห็นเหรอ แล้วก็นี่เด้อพี่น้องผักกับเนาะผักกับผักกันอย่างผักลวกอยู่ข้างๆเนาะพี่น้องนี่ ใครอยากหาผักเนี่ยมาลวกผักกับก็มาใส่ได้เลยพี่น้องนี่ แล้วเจ็บเอาก็ ผักบุ้งเนาะ ผักบุ้งแล้วก็ถั่วฝักยาวเนาะพี่น้อง เอาไปลวก ใส่แบบนี้เลยเหรอ <laughs> โอ้ เจ็บแสบคือเก่านะพี่น้องเหรอมาเด้อพี่น้องมากินข้าวกันนะเจ็บกัน อืมพวกเรางานผู้สาวงานเนาะ หาเลิกเวียกเลิกงานมาพี่น้องแสบๆคือเก่าเนาะเนี่ย เนี่ย ใส่หนักๆหลายๆเลยพี่น้อง ผักกับหอนุ่งข้างๆเนี่ย อืม เจ็บคอกินน้ำจังเลยกัน อืม อ่า ขนมจีนสาวน้ำปลาร้านี่เป็นแบบเมนูบ้านๆเลยพี่น้องบ้านๆแท้เลยนะพี่น้อง อืม ทำง่ายๆละ มีผักมีน้ำปลาร้ามีขนมจีนมีข้าวปุ้นแค่นี้แหละ อืม ปรุงรสชาติก็รสชาติก็ตามใจของมักเนาะ มักเผ็ดมัก หวานมักหยังอ่ะ อืม อืม อ่า ดูดพริกเข้าคอพี่น้องเผ็ดเลย อืม อืม ใส่พริกซึ่งกับซื่อสัตย์เลย อืม อืม ผักบุ้งผักกับผักลวกหลายๆเนาะ อืม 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 ครับผม อืม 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 ใส่ตีนไก่นะพี่น้อง อืม อืม เผ็ดซีซัดดีเลย อืมพริกแห้งเนาะพริกผงเผ็ดแห้ง อ่าซีซัดเลยพี่น้องเอ้ย อ่าโอ้เผ็ดพี่น้องสิพริกหลาย อืม อืมเผ็ด โอ้ เผ็ดแห้งพี่น้องมื้อเนี้ยใส่กับผักเนาะโอ้ ด้วย เอาแค่นี้มื้อเนี้ย เอาพี่น้องนี่แค่นี้เริ่มหน้าครับคลิปนะครับผมก็ฝากติดตามเลยทีนี้บอกว่ามีเดี๋ยวถ่ายคลิปน้องดึกๆดื่นๆเลิกงานมา ทีนี้แค่นี้ครับสวัสดีครับ